สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลสิมาพามากินของเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยนี่ลูกท้อเนาะค่ะ มันสิเป็นเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้ก็มะม่วงบักม่วงเฮิมเนาะค่ะนี่ หรือบักม่วงหามนั่นเองพี่น้อง <laughs> มาจากเบาๆหลายยายห่างมาซิมลูกแรกกันเลยจ้า ร้านไปช้อปปิ้งมื้อนี้ก็เลยได้มานะจ๊ะ ก็สิเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าคนมักก็มักคนบ่มักก็บ่มักเนาะจ้ะ อุ้ย เป็นตะกรอบค่ะคิดได้จ้ะมาจ้ะ เปรี้ยว คนไทยเฮาเพิ่นสินิยมเอาไปดองเนาะจ้ะ แต่อันนี้กินสดๆจังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า พริกเกลือพริกขั่วเองด้วยจ้ะนี่ เอาอาปากสาพิกุลสิป้อน มากินลูกที่สองเลยพี่น้องจ้าลูกแรกหมดไปแล้วมากินลูกที่สองค่ะ อร่อยค่ะอร่อยพูดได้คำเดียวว่าอร่อยนี่อันนี้ก็สีออกสุกๆนิดนึงเนาะค่ะ กินใกล้ๆเห็นเลยจ้ะนี่ พริก ลูกนี้สิออกหวานๆเนาะค่ะ เพราะว่าเขาสุกแล้วเนี่ยนะ หวานๆเปรี้ยวๆส้มๆพี่น้อง มาค่ะคำต่อไปเลยจ้า บักม่วงเฮิมจ้ะ อันนี้แซ่บ ลูกนี่ดิบเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเปรี้ยว เดี๋ยวขออนุญาตหั่นอีกก่อน <laughs> มันใหญ่โพดเนาะจ้ะ แซ่บ พริกขั่วเองหอมหอมพี่น้องหอมอีหลีทั้งหอมทั้งเผ็ด แซ่บ อุ้ย <laughs> ตกตก น้องหมาก็อยากกินน้ำเอา กินหยังก็อยากกินน้ำหมด เอาคำสุดท้ายพี่น้อง มากินยั่วน้ำลายซื่อๆเนาะค่ะ เอา สาวพิกุลสิป้อนแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าเอา คำสุดท้ายจ้ะ หวาน หวานกรอบ กินหมดบักสามหน่วยพี่น้อง ก็สิไปกินต่ออีกเนาะค่ะ แต่ไปกินต่อหลังไมค์พี่น้องจ๋า จ้า พี่น้องจ๋าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ